นายณัฐชัย สมจิต รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 อายุ 60 ปี 11 เดือน บิดา นายกัดสมจิต มารดา นางขอมสมจิต คู่สมรส นางบุญเรือนสมจิต อาชีพข้าราชการครู สถานที่ทำงาน โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย มีธิดาจำนวน2คนได้แก่ นางสาวณัชการสมจิต อาชีพครูโรงเรียนเอกชน นางสาวณัฐนิชาสมจิต อาชีพนักศึกษา ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 186/14 หมู่ที่ 10 ตำบลท่าเรือ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดคงคาวดี ระดับปกศ.สูง วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ระดับปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา กศบ.จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา สสม.จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู โรงเรียนอินทานีวิทยาคม ตำแหน่งปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ รางวัลและความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ปีพุทธศักราช 2551 และปีพุทธศักราช 2552 ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราช 2 ปีติดต่อกัน ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้มีโอกาสช่วยลดความสูญเปล่าทางการศึกษา ช่วยให้นักเรียนจบการศึกษา 100% หลายปีติดต่อกัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 คติประจำใจในการทำงาน มีเป้าหมายชัดเจน ความสำเร็จได้ตามที่คาดหวัง สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ สู่เส้นทางสายบุญ